สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึกถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ จะเอามาสปอยให้ฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่าชักเดอินเดีย สู้สุดชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาช่องของผมยังไม่เคยลองทำหนังแนวกีฬาเลย คราวนี้เนี่ยก็ฤกษ์งามยามดี เลยขอจัดสักหน่อย เห็นว่าหนังเรื่องนี้น่าสนใจดี โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือ พระเอกขวัญใจมหาชน ซารุคาน รับบทเป็นกาบี อดีตกัปตันฮอกกี้ทีมอินเดียที่ผันตัวเองมาเป็นโค้ชและต่อไปจะเป็นชื่อของทีมฮอกกี้หญิงนะครับ คือตอนแรกผมก็กะจะบอกชื่อสมาชิกในทีมทุกคนเลย แต่แบบมันเยอะจัดๆเลยจะขอบอกแค่ชื่อคนที่เด่นๆเท่านั้นนะครับ วิเดียมันวาเด รับบทเป็นวิเดียชามา กัปตันทีมฮอกกี้หญิง เป็นมือโก ตัวแทนอินเดีย ศิลปาสุกละ รับบทเป็นบินเดียไนรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมฮอกกี้อินเดีย ซาการิกาฮัตเจ รับบทเป็นพริตตี้ซาบาวานหนึ่งในกองหน้าสุดแกร่งของฮอกกี้ทีมอินเดีย จิรชิรวัตรรับบทเป็นโกมาจตรา เด็กตัวแสบหนึ่งในกองหน้าของทีมฮอกกี้อินเดียทานยาอาโบรรับบทเป็นบาบิกอ สาวสายแท้งสายลุยของทีมฮอกกี้อินเดีย โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือกาบีกัปตันทีมฮอกกี้ชายตัวแทนอินเดีย ที่ได้พลาดทำให้อินเดียต้องพ่ายแพ้ จนมันได้กลายเป็นปมในใจของเขาตั้งแต่นั้นมา เขาจึงผันตัวเองมาเป็นโค้ชให้ทีมฮอกกี้หญิง เพื่อที่จะสานฝันของเขา และลบคำสบประมาทจากคนอื่น กาบีจะสามารถพาเหล่านักแข่งไปสู่แชมป์โลกได้หรือไม่ ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันเน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครอยากจะรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆ ถูกลิขสิทธิ์แล้วเราก็สามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับณที่สนามแข่งฮอกกี้เวิลด์แชมเปี้ยนชิพระหว่างทีมอินเดียปะทะกับทีมปากีสถาน ซึ่งศึกครั้งนี้ก็ดูเดือดเอามากๆ โดยทีมปากีสถานนั้นมีแต้มนำอินเดีย1แต้ม ซึ่งพอถึงช่วงสุดท้าย ระหว่างที่กาบีกำลังเลี้ยงลูกอยู่ เขาก็ได้ถูกสกัดขาหน้าโก จนกรรมการให้อินเดียได้ยิงลูกโทษ ซึ่งลูกนี้จะเป็นลูกตัดสินว่าอินเดียจะยังได้แข่งต่อหรือเปล่า กาบีก็เลยอาสาที่จะเป็นคนตีเอง แต่พอกาบีได้ตีลูกไป เขากลับตีลูกกระเด็นออกโกทำให้ทีมปากีสถานเป็นฝ่ายชนะทำเอาคนอินเดียนี่กำหมัดเซ็งมากๆ ซึ่งระหว่างนั้นเองกัปตันทีมของปากีสถานก็ได้มาจับมือกาบี แสดงความมีน้ำใจนักกีฬา แต่พวกเขาดันถูกถ่ายรูปไว้ทำให้ผู้คนชาวอินเดียคิดว่ากาบีล้มมวย ซึ่งนักข่าวเนี่ยก็มาสัมภาษณ์พูดจาไม่เข้าหูกาบี มาถามว่าเป็นไปได้ไหมที่มีคนในทีมกาบีถูกปากีสถานซื้อไว้ มาเลยทำให้กาบีโมโหมากๆ ด่านักข่าวใหญ่เลย จนมันได้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตทำให้ผู้คนในอินเดียต่างพากันแบนประณามและก็โทษกาบี ที่เขาเป็นสาเหตุที่ทำให้อินเดียต้องแพ้ ซึ่งมันก็ได้ทำให้กาบีและแม่ต้องอับอายมากๆ จนพวกเขาต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่น ซึ่งระหว่างที่เขากำลังจะย้ายบ้านออกไป ก็มีคนมาเขียนกำแพงบ้านเขาว่าคนทรยศพวกชาวบ้านต่างก็มายืนมุงดูพวกเขาด้วยความสมเพชขับสายไล่ส่งกัน หลังจากนั้น 7 ปีต่อมาณที่สมาคมฮอกกี้เพื่อนของกาบีก็ได้มาคุยกับพวกผู้ใหญ่เรื่องที่เขาต้องการโค้ชให้ทีมฮอกกี้หญิงตัวแทนอินเดีย ซึ่งพวกผู้ใหญ่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนับสนุนเพราะพวกเขาเห็นว่าฝึกยังไงก็ต้องแพ้อยู่ดีเพราะผู้หญิงอินเดียไม่เคยทำอะไรได้เกิดมาแค่ทำอาหารกับทำความสะอาดจะไปใส่ขาสั้นวิ่งไปวิ่งมาได้ยังไงและอีกอย่างจะมีโค้ชที่ไหนที่จะลดตัวมาเสียเวลากับทีมนี้เพื่อนของกาบีเลยแนะนำพวกผู้ใหญ่ว่ากาบีจะมาเป็นโค้ชให้ทีมนี้เลยทำให้พวกผู้ใหญ่นี่งงมากเพราะกาบีได้หายไปจากวงการฮอกกี้ไปถึง7ปีแล้วอีกแป๊บก็8ปีแล้วเมื่อไหร่จะออกเนาะหลังจากที่กาบีเข้ามาร่วมประชุมเขาก็โดนผู้ใหญ่ดูถูกถากถางเรื่องราวในอดีตของเขาและก็ดูถูกทีมนี้ต่างๆนานาซึ่งกาบีก็ยังยืนยันว่าเขาจะฝึกฝนให้ทีมนี้เก่งขึ้นไปถึงเวิลด์คัพให้ได้หลังจากออกมาจากที่ประชุมแล้วเพื่อนของกาบีก็สงสัยกาบีว่าทำไมเขาถึงอยากมาเป็นโค้ชให้ทีมผู้หญิงกาบีเลยบอกว่าเขาอยากจะแก้ไขอดีตของตัวเองและพาทีมนี้ไปสู่แชมป์โลกเช้าวันต่อมาเหล่าสาวๆที่ถูกคัดเลือกก็ได้มาที่จุดลงทะเบียนซึ่งพวกเธอเนี่ยก็มากันต่างที่ต่างเขตกันเลยบางคนเนี่ยก็เป็นคนป่าฟังภาษาอินเดียไม่ออกบางคนเนี่ยก็หน้าตาออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นซึ่งหลังจากที่ทุกคนมารวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วกาบีก็ได้เข้ามาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักซึ่งผู้ช่วยก็บอกว่าตอนนี้ยังขาดไปอีกหนึ่งคนนั่นก็คือพริตตี้ซาบาวานซึ่งพริตตี้เนี่ยเธอก็ได้เข้ามาสายเลยถูกกาบีสั่งสอนเรื่องเวลาซึ่งตอนแรกกาบีก็กะจะให้เธอมาสอบคัดเลือกทีปีหน้าแต่เลขาก็บอกว่าพริตตี้เธอเป็นผู้เล่นที่ดีกาบีเลยบอกว่าผู้เล่นคนไหนจะดีไม่ดีเขาจะเป็นคนตัดสินเองพริตตี้เลยบอกว่าเธอเป็นหนึ่งกัปตันเขตเลยนะกาบีเลยสวนกลับไปว่าที่นี่ไม่ใช่ทีมของเขตแต่เป็นของทีมอินเดียและที่นี่ไม่มีที่ให้สลับคนมาสายก่อนที่กาบีจะให้โอกาสเธอให้เธอไปวิ่งรอบสนาม10 รอบภายใน7 นาทีหลังจากนั้นกาบีก็ได้ให้นักแข่งทุกคนแนะนำชื่อของตัวเองซึ่งนักแข่งแต่ละคนก็จะแนะนำชื่อพร้อมกับบอกเขตของตัวเองให้ฟังแต่ก็ถูกกาบีเนี่ยไล่ออกไปยืนนอกแถวจนมาถึงคิวของลีเดียซึ่งลีเดียเธอก็แนะนำชื่อของตัวเองและลงท้ายด้วยประเทศอินเดียมันเลยทำให้กาบีปลื้มมากๆก่อนที่จะบอกทุกคนฟังว่าทีมนี้ต้องการผู้เล่นที่เล่นเพื่ออินเดียเท่านั้นไม่ว่าจะมาจากเขตไหนก็ตามที่นี่ทุกคนจะต้องทำเพื่ออินเดียก่อนที่จะให้ทุกคนมาแนะนำชื่อตัวเองใหม่อีกครั้งซึ่งพริตตี้เนี่ยก็มาแนะนำชื่อตัวเองทันก่อน7 นาทีด้วยหลังจากนั้นเหล่าสาวๆก็ได้มายืนกลูอ่านรายชื่อเตียงของตัวเองอยู่หน้าห้องซึ่งบีเดียเนี่ยก็มาฉีกใบออกก่อนที่จะแยกย้ายเลือกเตียงนอนที่ตัวเองชอบกันซึ่งวันแรกเนี่ยก็ไม่ดีสักเท่าไหร่นะบีเดียกับโมลี่เนี่ยก็แย่งเตียงกันส่วนบาร์บีก็ล้อเลียนน้องคนป่าเรื่องภาษาและวิถีชีวิตของพวกเธอส่วนโกมากับพริตตี้ก็ทะเลาะแย่งเตียงด้วยเช่นกันต่อมาในตอนเช้ามืดกาบีก็ได้ปลุกให้พวกเธอมาวิ่งออกกำลังกาย10 กิโลซึ่งบาร์บีก็โชว์พาววิ่งนำคนอื่นจนสุดท้ายเนี่ยก็หอบแดกโดนคนอื่นเขาแซงไปส่วนโกมานก็พยายามวิ่งแข่งกับพริตตี้เมื่อถึงเวลาซ้อมทีมระหว่างที่กำลังจัดตำแหน่งให้ทุกคนในทีมอยู่นักแข่งบางคนก็มีโก้สูงโกมาจะมาแย่งยืนตำแหน่งของพริตตี้เพราะสมัยที่อยู่เขตของเธอเธอจะอยู่ตำแหน่งนี้เลยโดนกาบีติให้เป็นประจำตำแหน่งส่วนบีเดียก็ไม่ยอมไปอยู่กองกลางเพราะเธออยู่กองหน้ามาทุกปีทำให้กาบีมาติเธอบอกให้เธอไปประจำตำแหน่งที่เขาสั่งแต่บีเดียก็ไม่ยอมจนถูกกาบีไล่ให้ออกไปจากสนามซึ่งระหว่างที่กำลังซ้อมทีมอยู่ระหว่างที่พริตตี้กำลังเลี้ยงลูกไปที่โก โกมาที่อยู่ปีกขวาก็ร้องให้พริตตี้ส่งลูกให้เธอแต่พริตตี้ก็ไม่ยอมส่งเลี้ยงลูกและตีเข้าโกไปพอถึงรอบที่2โกมาพอได้ลูกก็ได้เลี้ยงลูกไปอย่างรวดเร็วที่หน้าโกโดยไม่ยอมส่งลูกให้พริตตี้เลยและโกมาก็เลี้ยงลูกตีเข้าโกไปได้สำเร็จแต่เธอก็ถูกกาบีดุและไล่ให้ออกไปจากสนามแต่โกมาก็บอกว่าพริตตี้จะยิงประตูเอาหน้าซึ่งกาบีก็ไม่สนเพราะเขาเห็นทุกอย่างว่ารอบแรกที่พริตตี้ยิงประตูได้เป็นเพราะเธอไม่มีใครอยู่ใกล้ๆแต่พอตอนที่โกมายิงประตูพริตตี้อยู่ในตำแหน่งที่จะทำประตูได้มากกว่าทำเอาซะโกมาไม่พอใจมากๆหลังจากเริ่มซ้อมรอบต่อไปพี่หัวแดงอาริยาก็ได้แทงไม้ใส่ท้องของแมรี่เลยถูกโมลี่เอาคืนจนเกิดการทะเลาะกันและก็ถูกกาบีไล่ออกไปจากสนามทั้งคู่ส่วนบาร์บีก็มาผลักน้องคนป่าที่เธอเนี่ยพูดอะไรไปน้องคนป่าก็ฟังไม่รู้เรื่องปล่อยให้ลูกบอลโดนแย่งไปเลยโดนกาบีไล่ออกไปจากสนามอีกคนหลังจากที่ฝึกซ้อมเสร็จกาบีกับคนอื่นก็เก็บของกลับห้องพักโดยปล่อยให้พวกที่เหลือนั่งอยู่ที่ม้านั่งต่อจนเย็นซึ่งในเย็นนั้นพอบิเดียกลับมาที่ห้องก็พบว่าตำแหน่งเตียงถูกเปลี่ยนตามรายชื่อเลยทำให้เธอไม่พอใจจะกลับไปที่เตียงมุมห้องเหมือนเดิมเลขาเลยมาบอกวิเดียว่าโค้ชสั่งว่าจะไม่มีใครได้อยู่กับคนถิ่นเดียวกันอีกแล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปคุยกับโค้ชทำเอาวิเดียเนี่ยไม่พอใจมากๆในคืนนั้นวิเดียก็ได้โทรคุยกับสามีซึ่งสามีเธอเนี่ยก็ตามให้เธอกลับไปร่วมงานแต่งงานของน้องสาวของเขาซึ่งวิเดียก็ไม่อยากไปเพราะเธอเฝ้ารอที่จะได้ซ้อมเก็บตัวที่นี่มาตลอดซึ่งก็ดูเหมือนว่าทางบ้านจะไม่ค่อยเข้าใจเธอสักเท่าไหร่พยายามที่จะให้เธอกลับบ้านมาให้ได้ซึ่งในคืนนั้นวิเดียก็ได้มาระบายความในใจให้กาบีฟังซึ่งกาบีก็อนุญาตให้เธอไปร่วมงานแต่งได้สัก 2-3 วันแต่วิเดียเธอไม่อยากไปเพราะถ้าเธอไปเธอจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกซึ่งกาบีเนี่ยก็ได้ให้กำลังใจเธอให้เธอรู้สึกดีขึ้นเช้าวันต่อมาระหว่างที่กำลังฝึกซ้อมพวกแก๊ง5คนที่ถูกแบนไปเมื่อวานก็ถูกสั่งไม่ให้ลงเล่นให้นั่งที่ม้านั่งเหมือนเดิมบาบีที่ทนไม่ไหวเลยวิ่งไปหากาบีเพื่อที่จะขอลงเล่นในสนามอีกครั้งกาบีเลยบอกให้บาบีไปขอโทษน้องคนป่าซะซึ่งน้องคนป่าเนี่ยก็ฟังไม่รู้เรื่องจนกาบีเนี่ยต้องยกมือไหว้ขอโทษน้องคนป่าแล้วก็กลับมาคืนดีกันส่วนโกมากับโมลี่เนี่ยก็ทนไม่ไหวอยากซ้อมเหมือนกันก็เลยรีบไปขอโทษกาบีกันใหญ่เหลือเพียงแค่บีเดียกับอาริยาที่ยังมีอีโก้ไม่ยอมไปขอโทษต่อมาพริตตี้เธอก็ได้ลาซ้อมไป1วันเพื่อจะไปอยู่กับแฟนของเธอซึ่งแฟนของเธอก็เป็นนักกีฬาดังที่กำลังจะได้เป็นรองกัปตันทีมคริกเก็ตของอินเดียซึ่งเขาก็อยากจะแต่งงานกับพริตตี้และให้เธอออกจากทีมฮอกกี้มาอยู่กับเขาซึ่งพริตตี้ก็ไม่อยากออกจากทีมเพราะเธอใฝ่ฝันที่จะเป็นตัวแทนของทีมอินเดียแต่แฟนของเธอกลับดูถูกบอกว่ามันเป็นเกมงี่เง่าเลยทำให้พริตตี้ไม่พอใจมากๆที่แฟนได้ดูถูกเธอต่อมาระหว่างที่กำลังฝึกซ้อมอาริยาเนี่ยก็ทนไม่ไหวอยากจะซ้อมมากๆเลยลากตัวบีเดียให้มาขอโทษกาบีจนพวกเขาได้กลับมาซ้อมอีกครั้งหลังจากที่ทุกคนในทีมมาซ้อมกันครบแล้วกาบีก็เริ่มฝึกฝนอย่างดุเดือดอารมณ์เหมือนเจอจ่านรกที่เขาชนไก่เลยซึ่งกาบีเนี่ยก็บ่นด่าดูถูกทุกคนแรงมากๆแทบจะท้าไฟกับทุกๆคนเลยซ้อมหนักจนมีคนเนี่ยเป็นลมกันเลยทีเดียวทุกๆคนเนี่ยก็แทบสะบักสะบอมกันเลยบีเดียเลยพูดปลุกระดมทุกคนให้ไม่ยอมก้มหัวให้กาบีก่อนที่จะให้ทุกคนลงชื่อเพื่อขอเปลี่ยนโค้ชคนใหม่ในคืนนั้นเลขาก็มาคุยกับกาบีว่าเขาฝึกซ้อมเด็กๆเหล่านี้หนักเกินไปพวกเธอเป็นผู้หญิงถึงกาบีจะผลักดันพวกเธอขนาดไหนกำลังของพวกเธอก็ไม่สามารถสู้ผู้ชายได้แต่กาบีก็บอกว่าเขาต้องการแค่ความตั้งใจของพวกเธอเท่านั้นไม่ใช่กำลังซึ่งเลขาก็บอกอีกว่าถ้าทำแบบนี้ต่อไป กาบีจะกลายเป็นศัตรูของพวกเด็กๆนะ แต่กาบีก็ตอบกลับไปว่าถ้าการที่เขาเป็นศัตรูแล้ว มันจะทำให้พวกเธอเป็นทีมได้ มันก็เป็นการแลกที่คุ้มค่าเช้าวันต่อมา คนในทีมก็ไม่ยอมไปรอที่สนาม ก่อนที่พวกเธอจะยื่นใบ บอกว่าทีมของพวกเธอไม่ต้องการฝึกกับโค้ชกาบีแล้ว พวกเธอต้องการโค้ชคนใหม่ เลขาเลยบอกว่าเธอน่าจะตบสั่งสอนซะบีเดียเลยพูดสวนกลับไป ว่าพวกเธอทำอะไรผิด พวกเธอไม่ได้ขายชาติสักหน่อย และทำให้กาบีปรี๊ดแตกมากๆจะง้างมือตบเขาให้ ก่อนที่เขาจะพูดความในใจของเขาให้พวกเธอฟัง และก็ร้องไห้ออกมา และบอกว่าเขาขอลาออกจากการเป็นโค้ชเลยทำให้คืนนั้นทุกๆคนเนี่ยต่างก็มานั่งเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช้าวันต่อมาก่อนที่กาบีจะไป เขาก็ได้พาคนในทีมไปกินอาหารอำลากันซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังกินอาหารกันอยู่ ระหว่างนั้นเองก็ได้มีพวกจิกโกมาพูดจาแทะโลมโมลี่มาวีดวิวใส่เลยทำให้บาบีโมโหแทนลุกขึ้นมาตบหน้าพวกมัน ก่อนที่จะเปิดฉากตบตีกัน จนพรรคพวกนักเลงบุกเข้ามากันเต็มเลย คนในทีมที่เหลือก็เลยรีบลุกขึ้นไปช่วยเหลือกันไล่กระทืบพวกนักเลงสักกระจุย ก่อนที่พวกเธอจะมาขอโทษกาบี และขอให้เขากลับมาช่วยสอนพวกเธออีกครั้ง ซึ่งกาบีก็ตกลงจะกลับมาอีกครั้ง ก่อนที่ทุกคนจะได้ออกมากันแบบหล่อเท่หลังจากนั้นวันต่อมาทุกๆคนเนี่ยก็ตั้งใจฝึกกันอย่างเต็มที่มีความเป็นทีมมากขึ้น การฝึกเด็กก็ผ่านไปได้ด้วยดี ต่อมาพริตตี้ก็ได้ทะเลาะกับแฟนอีกครั้ง เพราะแฟนของเธอไม่ยอมให้เธอไปแข่งเวิลด์คัพเพราะมันใกล้กับวันแต่งงานพวกเขา แต่พริตตี้ก็บอกว่าเธอไม่อยากจะแต่งงานตอนนี้ ซึ่งแฟนของพริตตี้ก็ดูถูกเธอ ว่าถึงเธอจะชนะไป คนทั้งประเทศก็ไม่มีใครจดจำชื่อเธอได้ ต่อมากาบีก็ได้มาประกาศให้ทุกคนทราบว่าคนที่จะเป็นกัปตันทีมนี้ก็คือวิเดียนั่นเอง ซึ่งทุกๆคนในทีมก็ต่างแสดงความยินดีด้วย มีแต่วิเดียเท่านั้นที่ไม่ค่อยพอใจตัดไปที่ห้องประชุมทางผู้ใหญ่ก็ได้บอกกับกาบี ว่าพวกเขาจะไม่ส่งทีมของกาบีไปเวิลด์คัพเพราะพวกเขาจะนำเงินของทีมหญิงไปสนับสนุนทีมของฝ่ายชาย กาบีเลยท้าพวกผู้ใหญ่ให้เอาทีมฝ่ายชายมาเจอกับทีมฝ่ายหญิงดู ถ้าทีมพวกเขาชนะ ทางสมาคมจะต้องยอมให้ทีมผู้หญิงไปแข่งเวิลด์คัพได้ ซึ่งพวกผู้ใหญ่เนี่ยก็ยอมรับคำท้า บอกให้เริ่มแข่งขันตอนมะรืนนี้ เมื่อถึงวันแข่งขันพวกผู้หญิงเนี่ยก็นั่งกลุ้มกันใหญ่เลย คิดว่าตัวเองต้องแพ้และอายเขาแน่นอน ซึ่งกาบีก็มาพูดให้กำลังใจพวกเธอ บอกให้พวกเธอเลิกคิดว่ากำลังจะไปต่อสู้กับพวกผู้ชาย ให้คิดว่าพวกเธอกำลังต่อสู้กับพวกที่ชอบบอกว่าผู้หญิงทำอะไรก็สู้ผู้ชายไม่ได้ และจงเล่นด้วยกันอย่างเต็มที่ เมื่อถึงตอนแข่งขันทีมของฝ่ายชายก็รวดเร็ว แรงเยอะกว่า สามารถทำประตูนำทีมของฝ่ายหญิงไปได้ถึง 3 แต้ม ซึ่งพอถึงพักเบรกไอ้พวกผู้ใหญ่ก็มาถามว่าให้ยุติการแข่งขันเลยหรือเปล่า เพราะขืนแข่งไปพวกเธอก็ต้องแพ้อยู่ดี ก่อนที่จะพูดจาดูถูกผู้หญิงอินเดียว่าไม่เคยทำอะไรได้ และทำให้ทีมของกาบีฮึดสู้ และรอบ 2 ก็สามารถสู้กลับได้ทำแต้มตามไป 2 แต้มทำเอาซับพวกผู้ใหญ่นี่ลุ้นใหญ่เลย แต่สุดท้ายเวลาก็หมดก่อน ทีมฝ่ายชายก็สามารถเอาชนะทีมฝ่ายหญิงไปได้ 3-2 คะแนน ซึ่งทีมกาบีก็เศร้าเลยที่พวกเธอแพ้จะไม่ได้ไปแข่งเวิลด์คัพแล้ว แต่ถึงพวกเธอจะแพ้ พวกเธอกลับได้ใจนักแข่งทีมชาย และคนดูจำนวนมาก ทุกๆคนต่างพากันตบมือให้ และชี้ไม้ไปที่พวกเธอ ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็ชี้ไม้ไปหากาบี ทำเอาสกาบีเนี่ยภูมิใจมากๆส่วนทางด้านผู้ใหญ่เนี่ยก็ตัดสินใจจะให้พวกเธอไปแข่งเวิลด์คัพได้ต่อมาทีมฮอกกี้หญิงก็ได้โกอินเตอร์เดินทางไปที่ออสเตรเลียเจ้าภาพงานแข่งเวิลด์คัพปีนี้ซึ่งคู่แรกที่ต้องเจอกันทีมอินเดียจะได้เจอกับทีมออสเตรเลียแชมป์6สมัยตัวเต็งในปีนี้ซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็เป็นไปได้อย่างดุเดือดแต่เหตุการณ์ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่บาร์บีได้ทะเลาะกับกรรมการจนโดนใบเหลืองส่วนคนอื่นๆก็ไม่ค่อยเข้าขากันบินเดียไม่ยอมช่วยเพื่อนร่วมทีมทำให้พวกเขาถูกออสเตรเลียตีเข้าโกลยับยับหลังจากจบเกมอินเดียก็ถูกตีเข้าไป7-0เลยซึ่งกาบีก็มาคุยกับบินเดียว่าวันนี้ทำไมเธอถึงไม่ทำอะไรบ้างเลยบินเดียเลยถามไปว่าวิเดียมันมีดีตรงไหนถึงได้กลายมาเป็นกัปตันทีมก่อนที่เธอจะถอดที่คาดผมและก็รูดซิปเสื้อออกและก็ถามอีกว่าทำไมเธอถึงเป็นกัปตันไม่ได้กาบีเลยรูดซิปเสื้อเธอขึ้นและบอกว่าเธอก็ตอบคำถามตัวเองแล้วนี่ก่อนที่เขาจะเดินออกไปในคืนนั้นกาบีก็มานั่งกลุ้มตากฝนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตของตัวเองและก็อ้อนวอนต่อพระเจ้าให้มอบชัยชนะให้กับเขาต่อมากาบีก็ได้มา train ทุกคนช่วยฝึกฝนวางแผนต่างๆให้ส่วนมีเดียเนี่ยก็ไม่ได้มาซ้อมทีมด้วยเพราะว่าเธอเนี่ยถูกแบนอยู่วันต่อมาทีมอินเดียก็ได้เจอกับทีมอังกฤษซึ่งทีมอังกฤษก็โม้ใหญ่เลยว่าจะทำแต้มนำออสเตรเลียให้ได้แต่คราวนี้ทีมอินเดียก็เล่นได้ดียิ่งขึ้นบาร์บีก็ใจเย็นมากขึ้นไม่หัวร้อนแบบเมื่อก่อนแล้วส่วนพริตตี้ก็ได้ตีลูกเข้าโกลของทีมอังกฤษทำให้ทีมอินเดียเป็นฝ่ายชนะด้วยแต้ม1-0ทำให้ทุกๆคนดีใจมากๆที่สามารถชนะและได้อยู่แข่งขันต่อได้หลังจากนั้นหลายๆวันต่อมาทีมอินเดียก็สามารถแข่งชนะทีมของประเทศอื่นได้เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสเปนแอฟริกาหรือนิวซีแลนด์จนทีมของพวกเธอได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศและได้ไปเจอกับทีมอาร์เจนตินาซึ่งทีมนี้ขึ้นชื่อว่าเล่นได้รุนแรงสุดๆทำเอาผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บมาหลายรายแล้วซึ่งพอมาถึงการแข่งขันทีมอาร์เจนตินาก็เล่นแรงมากๆทำเอาซะทีมอินเดียนี่ล้มคว่ำกลิ้งกันเลยแถมปากแตกด้วยทำเอากาบีเนี่ยหัวเราะมากๆที่ลูกทีมตัวเองโดนแบบนี้ซึ่งพอถึงรอบพักเบรกครึ่งหลังกาบีก็เลยบอกให้บาบีกอจัดการอัดพวกนั้นให้เต็มที่เลยอย่าหยุดจนกว่าพวกนั้นจะหมอบกันหมดพอถึงเวลาแข่งครึ่งหลังบาบีกอเนี่ยก็เปิดโหมด berserk วิ่งฝ่าเอาไม้ตีขาเลยและก็ทะลวงชนพวกทีมอาร์เจนตินาซับปลิวกระเด็นไปหมดจนพวกเธอสามารถทำแต้มและชนะทีมอาร์เจนตินาไปได้สำเร็จต่อมาพวกเขาก็ต้องเจอกับทีมเกาหลีซึ่งทีมเกาหลีก็มีกลยุทธ์ที่จะต่อกรได้ยากมากเพราะทีมเกาหลีจะใช้กลยุทธ์ประกบตัวต่อตัวซึ่งวิเดียก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขแผนการนี้ยังไงกาบีเลยบอกว่ามีคนหนึ่งที่รู้ที่จะแก้เกมนี้ได้ก่อนที่เขาจะเดินไปหาบินเดียและให้เธอเข้ามาลงแข่งขันรอบต่อไปเพราะเธอเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีมต่อมาในการแข่งขันทีมเกาหลีก็ประกบตัวต่อตัวตามแผนที่เตรียมไว้บินเดียก็ได้เข้ามาสลับตัวและสามารถแก้แผนของทีมเกาหลีทำให้ทีมอินเดียชนะทีมเกาหลีและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับออสเตรเลียได้สำเร็จซึ่งพวกเธอก็ได้รับการยอมรับจากนักแข่งทีมต่างๆและผู้คนมากมายซึ่งในคืนนั้นทางเจ้าภาพก็ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับทุกทีมอย่างเป็นทางการซึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังร่วมฉลองกันอยู่กาบีก็ได้เรียกพริตตี้กับโกมามาปรับความเข้าใจกันเพราะทั้งสองคนต่างก็เป็นกองหน้าที่ชอบแข่งกันตีบอลเข้าโก โดยไม่ยอมส่งให้กันเลยดูนิสัยแบบนี้มันจะทำให้ทีมออสเตรเลียรู้จุดอ่อนและสามารถขัดขวางการทำแต้มได้ซึ่งพริตตี้ก็เปิดใจคุยกับโกมาบอกว่าเธอต้องการที่จะทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งทำอะไรได้บ้างเช้าวันต่อมาก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกาบีก็ได้มาพูดปลุกใจทุกคนบอกทุกคนว่า70 นาทีนี้ทำให้ดีที่สุดหลังจากลงแข่งขันทั้ง2ทีมเนี่ยก็สู้กันอย่างดุเดือดเปิดมาพริตตี้เนี่ยก็สามารถทำประตูได้คนแรกเลยแต่ออสเตรเลียก็ไม่ยอมแพ้เพราะครึ่งหลังพวกเขาก็สามารถตีคะแนนโต้กลับมาได้2ลูกเป็น2-1ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็เป็นไปอย่างตึงเครียดเพราะมันจะใกล้หมดเวลาแล้วแต่ก่อนที่จะหมดเวลาโกมาก็ได้เลี้ยงลูกไปที่โกทำให้พวกออสเตรเลียที่รู้ว่าเธอจะไม่ยอมส่งให้เพื่อนแน่นอนเลยมาลุมดักเธอโกมาเลยใช้จังหวะนั้นส่งลูกบอลให้พริตตี้และพริตตี้ก็ยิงลูกบอลเข้าประตูทำแต้มให้อินเดียได้สำเร็จเป็น2-2ซึ่งหลังจากที่หมดเวลาพวกเขาก็ต้องมาแข่งยิงลูกโทษกัน5ลูกซึ่งพริตตี้ก็บอกกับกาบีว่าเธออยากให้โกมาไปตีลูกโทษแทนเธอเมื่อถึงเวลายิงลูกโทษเนทราตัวแทนอินเดียคนแรกก็ยิงพลาดไม่เข้าประตูส่วนทีมออสเตรเลียก็สามารถตีลูกบอลเข้าไปได้ก่อนนำไป3-2พอมารอบอินเดียอาเรียก็ตีพลาดไม่เข้าโกเช่นกันส่วนออสเตรเลียก็สามารถยิงลูกเข้าไปได้เหมือนเดิมเป็น4-2ต่อมาก็ถึงรอบของโกมาเธอก็สามารถยิงลูกบอลเข้าโกทำแต้มให้อินเดียเป็น3-4ต่อมาก็ถึงตาออสเตรเลียตีซึ่งคราวนี้ถ้าวิเดียเธอพลาดจะทำให้อินเดียแพ้ทันทีแต่วิเดียเธอสามารถกันลูกบอลได้สำเร็จทำเอาทุกคนในสนามนี่เฮลั่นต่อมาก็ตาทีมของอินเดียต่อแมรี่ก็สามารถตีลูกเข้าโกไปได้สำเร็จทำให้อินเดียมีแต้มเท่ากับออสเตรเลีย4-4พอตาของออสเตรเลียวิเดียก็สามารถเซฟได้อีกครั้งต่อมาก็ถึงตาของบีเดียเธอก็สามารถยิงลูกบอลเข้าโกไปได้สำเร็จทำให้อินเดียได้แต้มนำ5-4คะแนนและแล้วก็ถึงรอบสุดท้ายถ้าวิเดียสามารถกันประตูนี้ได้ทีมอินเดียจะชนะทันทีซึ่งกาบีเนี่ยก็มองท่าทางของทีมออสเตรเลียออกเลยรู้ว่าทีมนั้นจะตีลูกตรงมาเลยเขาเลยส่งซิกให้วิเดียรู้ซึ่งวิเดียเนี่ยก็สามารถเซฟประตูได้สำเร็จและทำให้อินเดียเป็นฝ่ายชนะไปได้ทุกๆคนในทีมเนี่ยต่างก็ดีใจวิ่งมากอดกันส่วนกาบีเองเขาก็ดีใจมากๆจนน้ำตาของเขาไหลออกมาซึ่งอินเดียก็ได้แชมป์โลกเวิลด์คัพชาวอินเดียต่างก็ยินดีภูมิใจในตัวพวกเธอส่วนกาบีเขาก็ได้กลับมาที่บ้านของเขาอีกครั้งซึ่งสื่อต่างๆและทุกๆคนในอินเดียก็พากันยอมรับแล้วว่ากาบีนั้นทำเพื่ออินเดียจริงๆซึ่งกาบีก็ได้มอบไม้ฮอกกี้ของเขาให้เด็กคนหนึ่งส่วนพวกชาวบ้านก็ตบมือยกย่องกาบีและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 8.2 คะแนนส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 94% ส่วนฝั่งคนดูก็ได้ไป 92% ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาวผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 8 คะแนนเลยครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนังอินเดียอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆผมเลยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปหาดูกันได้นะครับซึ่งสามารถไปรับชมกันได้ที่ Prime Video เลยนะครับส่วน end credit ของหนังเรื่องนี้ก็คือแฟนของพริตตี้ได้มาขอพริตตี้แต่งงานท่ามกลางผู้คนและก็นักข่าวมากมายแต่พริตตี้ก็ปฏิเสธและขอเลิกทำเอาสมองนั่นเนี่ยหน้าแตกเลยโอเคถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ